สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวิทยาศาสตร์น่ารู้บายคุณครูกิฟต์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอนำเสนอเรื่องระบบย่อยอาหารในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ นักเรียนเคยสงสัยหรือไม่คะว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว น่องไก่ ข้าว หรือผักต่างๆ เวลาที่เราขับถ่ายออกมาแล้ว ทำไมเราถึงไม่เห็นเป็นน่องไก่ เป็นไข่ดาว เป็นผัก หรือข้าวต่างๆนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีระบบระบบหนึ่งที่ใช้ในการย่อยอาหารนั่นก็คือระบบย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าการย่อยอาหารกันก่อนนะคะ การย่อยอาหารคืออะไร การย่อยอาหารก็คือ การเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่าง ก็คือน่องไก่นะคะ ครูถามว่าถ้าน่องไก่เรากินเข้าไปแล้วยังมีขนาดใหญ่เป็นน่องไก่เหมือนเดิม ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ไหมคะ อ่าไม่ได้นะคะ เราจึงต้องมีระบบย่อยอาหารนะคะ จะช่วยย่อยน่องไก่ให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ซึ่งการย่อยอาหารนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ หรือสองประเภทก็คือ หนึ่ง การย่อยเชิงกล และ สอง การย่อยเชิงเคมีค่ะ มาดูอันแรกก่อนนะคะ การย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลก็คือการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์นะคะ อย่างเช่นฟันนะคะ มีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง หลอดอาหารนะคะ มีการยืดหดได้ทำให้อาหารเล็กลงนะคะ ถือว่าเป็นการย่อยเชิงกลค่ะ แล้วก็สอง การย่อยเชิงเคมีนะคะ อย่างเช่น กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กนะคะ จะมีเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหารนะคะ จึงถือว่าเป็นการย่อยอาหารเชิงเคมีนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิดีทัศน์ที่เกี่ยวกับการเดินทางของอาหารกันนะคะว่าเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้ว อาหารเข้าสู่ปากแล้วต่อไปยังส่วนใดบ้างนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การเดินทางของอาหาร เคยสงสัยไหมว่า เมื่อกินอาหารเข้าไปแล้ว อาหารจะไปที่ไหนบ้าง แล้วกลายเป็นพลังงานให้เราใช้ได้อย่างไร มาเดินทางไปพร้อมกันเลย เมื่ออาหารเข้าสู่ปาก อาหารจะเจอกับลิ้น ฟัน น้ำลาย ฟันจะฉีกอาหารและบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ส่วนลิ้นจะรับรสชาติอาหาร เกลี่ยอาหารให้ฟันบด และคลุกเคล้าอาหารร่วมกับน้ำลาย เพื่อให้สะดวกในการกลืน ในน้ำลายมีเอนไซม์อะไมเลส ช่วยย่อยแป้งให้มีขนาดเล็กลง จนกลายเป็นน้ำตาล เมื่ออาหารผ่านการเคี้ยวละเอียดจนได้ที่แล้ว จะไหลลงสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารจะมีการยืดหดตัวเพื่อบีบรัดอาหารให้เคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหารต่อไป ในกระเพาะอาหาร อาหารประเภทโปรตีนจะถูกย่อยให้มีขนาดเล็กลง โดยผลิตน้ำย่อยเปปซินออกมาใช้ในการย่อย กล้ามเนื้อมีการบีบและคลายตัว ทำให้อาหารคลุกเคล้ากับน้ำย่อยได้ทั่วถึง ปกติอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารนานประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้เล็ก ซึ่งน้ำดีที่สร้างจากตับจะถูกส่งมายังลำไส้เล็ก เพื่อทอนสารอาหารประเภทไขมันให้มีขนาดเล็กลง นอกจากนี้ยังมีน้ำย่อยหลายชนิดที่สร้างจากตับอ่อนมาช่วยย่อยสารอาหารในลำไส้เล็กจึงสามารถย่อยได้ทั้งแป้ง โปรตีน และไขมัน อาหารที่ย่อยแล้วจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กที่มีลักษณะขรุขระ และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อให้ร่างกายสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานต่อไป กากอาหารและอาหารที่ย่อยไม่ได้ ก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของทางเดินอาหาร ในลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยเกิดขึ้น แต่มีการดูดน้ำและเกลือแร่กลับคืนสู่ร่างกาย จนสุดท้ายจะเหลือแต่กากอาหารที่มีลักษณะแข็งและเหนียวที่ร่างกายย่อยไม่ได้ กากอาหารเหล่านี้จะถูกขับออกทางทวารหนักเป็นอุจจาระต่อไป เห็นไหมว่าอวัยวะต่างๆมีการทำงานที่ประสานสอดคล้องกันอย่างน่ามหัศจรรย์ทีเดียว ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารให้เป็นเวลา รับประทานอาหารที่สะอาด ปราศจากเชื้อโรค มีกากใยและย่อยได้ง่าย เพื่อให้ระบบทางเดินอาหารจะได้แข็งแรง ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์เกี่ยวกับการเดินทางของอาหารนะคะว่าเมื่ออาหารผ่านเข้าสู่ปากแล้วไปยังอวัยวะใดบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อนะคะเรากินอาหารเข้าไปแล้วนะคะ ส่วนเริ่มต้นของทางเดินอาหารนะคะ ที่เรารับประทานอาหารเข้าไปก็คือปากนั่นเองนะคะ ซึ่งปากจะประกอบด้วยสามส่วนก็คือฟัน ลิ้น แล้วก็ต่อมน้ำลายนะคะ ซึ่งฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงก่อนกลืน ลิ้นมีหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร การกลืน และการรับรสชาติของอาหาร ต่อมน้ำลายนะคะ จะสร้างน้ำลายที่ประกอบด้วยน้ำย่อยใช้ในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ ซึ่งครูถามนะคะว่าในปากนะคะเป็นการย่อยแบบใดนักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ ซึ่งปากนะคะจะเป็นการย่อยได้สองแบบเลยนะคะ ซึ่งจะมีการย่อยเชิงกล ซึ่งก็คือฟันที่ใช้บดเคี้ยวอาหาร แล้วก็ลิ้นใช้คลุกเคล้าอาหารนะคะ จะเป็นการย่อยเชิงกล เพราะว่าไม่ได้อาศัยเอนไซม์ในการย่อยค่ะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีในปากนั่นก็คือน้ำลายนะคะ เพราะว่าน้ำลายก็คือจะมีน้ำย่อยนะคะ ที่ใช้ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ ซึ่งน้ำลายก็ถือได้ว่าเป็นการย่อยเชิงเคมีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่ออาหารนะคะเข้าสู่ปากแล้วจะถูกลำเลียงต่อมายังหลอดอาหารนะคะ ซึ่งหลอดอาหารเป็นท่อตรงยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งอยู่ด้านหลังท่อลมดังภาพที่เห็นค่ะ ซึ่งเขาจะมีหน้าที่ลำเลียงอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหารนะคะ โดยการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ครูถามว่าหลอดอาหารถือว่าเป็นการย่อยแบบใดคะ อ่ะ หลอดอาหารนะคะ ถือว่าเป็นการย่อยเชิงกลนะคะ เพราะว่าไม่มีเอนไซม์ในการย่อยจะใช้ย่อยก็คือการหดและก็การคลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ทำให้อาหารมีโมเลกุลเล็กลง แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ไปยังส่วนต่อไปได้ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่ออาหารผ่านเข้าสู่หลอดอาหารนะคะ ก็จะมีการยืดหดของกล้ามเนื้อนะคะ จะทำให้สามารถลำเลียงมายังกระเพาะอาหารได้นะคะ ซึ่งกระเพาะอาหารนะคะ มีลักษณะเป็นถุงรูปตัวเจ ผนังด้านในมีลักษณะเป็นคลื่น อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางด้านซ้ายค่ะ ซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือสร้างกรดไฮโดรคลอริก ทำให้สภาพกระเพาะมีสภาพเป็นกรดนะคะ ซึ่งถ้าเรารับประทานอาหารไม่ครบสามมื้อ หรือรับประทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ อาจจะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะได้เนื่องจากกระเพาะอาหารมีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกออกมานะคะ อย่างที่สองก็คือหน้าที่ของเขาก็จะมี เขาจะสร้างน้ำย่อยนะคะ ย่อยน้ำย่อยชื่อว่าเพปซิน ช่วยในการย่อยอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ต่อมานะคะเมื่ออาหารผ่านเข้าสู่กระเพาะอาหารนะคะ ต่อมาจะถูกลำเลียงมายังลำไส้เล็กนะคะ ซึ่ง ลำไส้เล็กเป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรด้วยกันเลยนะคะ ม้วนขดอยู่ภายในช่องท้องค่ะ ซึ่งหน้าที่ของลำไส้เล็กก็คือ เขาจะย่อยสารอาหารทุกประเภท โดยทำงานร่วมกับตับและตับอ่อนนะคะ พูดได้ว่าลำไส้เล็กถือว่าเป็นอวัยวะ สุดท้ายในการย่อยอาหารก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าลำไส้เล็กเมื่อย่อยเสร็จแล้วนะคะ จะดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายผ่านผนังลำไส้นะคะ จะผ่านผนังลำไส้เล็กนะคะ เข้าไป ยังเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้พลังงานต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอวัยวะหนึ่งที่ควรรู้ในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็คือตับ ตับจะอยู่ในช่องท้องซีกขวาด้านบนใต้กระบังลมนะคะ ดังภาพที่เห็นค่ะ ซึ่งเป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะ ซึ่งตับทำหน้าที่สร้างถุงน้ำดี สร้างน้ำดีมายังลำไส้เล็กเพื่อช่วยให้ไขมันแตกตัวค่ะ ถุงน้ำดีก็คือจะเก็บน้ำดีที่สร้างจากตับไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ตับอ่อนนะคะ จะอยู่ในช่องท้องด้านหลังของกระเพาะอาหารนะคะ หน้าที่ก็คือสร้างน้ำย่อยหลายชนิดที่ใช้ในการย่อยอาหารนะคะ จากนั้นจะส่งไปยังลำไส้เล็กนะคะ เพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันค่ะ ต่อมาลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ ก็คือ มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ หก เซนติเมตร หน้าที่ของเขาก็คือดูดซึมน้ำวิตามินเกลือแร่จากกากอาหารที่เหลือจากการย่อย จากนั้นนะคะ กากอาหารที่เหลือจะถูกส่งไปยังไส้ตรงและขับถ่ายออกจากร่างกายค่ะ ซึ่งลำไส้ใหญ่นะคะ ก็ไม่ถือว่าเป็นอวัยวะที่ ใช้ในการย่อยอาหารนะคะ เป็นเพียงแค่ เหมือนทางเดินอาหาร เป็นทางผ่านของอาหาร แล้วก็ดูดซึมวิตามินเกลือแร่นะคะ จากกากอาหารเข้าสู่ร่างกายอีกทีค่ะ ซึ่งเมื่ออาหารเข้าสู่ลำไส้ใหญ่แล้วก็คือจะ ผ่านมายังทวารหนักนะคะ ซึ่งเป็นรูเปิดตรงส่วนปลายของทางเดินอาหารค่ะ ซึ่งเขาจะมีหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสมและรวมกันอยู่ ไส้ตรงให้ออกมาจากร่างกายในรูปของอุจจาระหรือว่าอุนจินั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้ถึง อวัยวะในระบบย่อยอาหารแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะ อยากจะให้เราได้รู้ว่า เราจะมีวิธีการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารของเราได้อย่างไรนะคะ สิ่งที่เราควรปฏิบัติมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ สอง รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงได้แก่ผักและผลไม้ต่างๆนะคะ เพราะว่าใยอาหารจะช่วยในระบบ ขับถ่ายให้ขับถ่ายได้สะดวกนะคะ สาม ก็คือรับประทานให้ครบสามมื้อเป็นเวลานะคะ เพราะว่าถ้าเรารับประทานไม่ครบสามมื้อแล้วก็ไม่เป็นเวลานะคะ อาจจะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะอาหารได้ค่ะ สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ห้า ดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วหรือ สอง ลิตรต่อวันค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ หนึ่ง ก็คือ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราท้องเสียนะคะ สอง หลีกเลี่ยงอาหารที่ติดมันหรือว่ามีไขมันสูงนะคะ เพราะว่าไขมันถ้ามีมากเกินไปนะคะ เมื่อเข้าสู่เส้นเลือดนะคะ อาจจะทำให้ เส้นเลือด อ่า มีไขมัน ไขมันในเส้นเลือดอุดตันนั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าไปสะสมที่ผิวหนังมากเกินไปก็อาจจะทำให้ อ่า เป็นโรคอ้วนได้นะคะ สาม นะคะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ก็ถือว่ามีความเป็นกรดสูงนะคะ สามารถกัดกระเพาะกัดลำไส้ของเรานะคะ ทำให้ทะลุนะคะ อย่างที่เห็นในข่าวนะคะ ถ้ากิน พวกแอลกอฮอล์มากไปอาจจะอ้วกเป็นเลือดได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะ สำหรับ ระบบย่อยอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนก่อนที่เราจะจากกันไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ รับอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ เมื่ออาหารเข้ามาสู่ร่างกายแล้ว ส่วนแรกที่ผ่านคืออะไรคะ ปากนะคะ ปากก็จะมีฟัน มีลิ้น แล้วก็มีต่อมน้ำลายช่วยในการย่อยนะคะ เมื่ออาหารเข้าสู่ปากแล้วจะลำเลียงมายังหลอดอาหารนะคะ ซึ่งหลอดอาหารก็จะมีการหดหรือบีบตัวนะคะ เพื่อให้อาหารเล็กลง แล้วก็สามารถลำเลียงมายังกระเพาะอาหารได้ค่ะ ส่วนกระเพาะอาหารนะคะ ก็จะมีการ ย่อยอาหารนะคะ เมื่อย่อยอาหารผ่านกระเพาะอาหารแล้วก็จะถูกลำเลียงมายังลำไส้เล็ก ซึ่งลำไส้เล็กถือได้ว่าเป็นการย่อยครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถย่อยสารอาหารได้ทุกประเภทเลยนะคะ เมื่อย่อยเสร็จแล้วก็จะ ดูดซึมเข้าสู่ผนังลำไส้แล้วก็เข้าสู่เส้นเลือดนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หลังจากลำไส้เล็กย่อยแล้วก็ได้สารอาหารไปแล้วก็จะเหลือพวกน้ำพวกเกลือแร่แล้วก็กากอาหารรวมกันอยู่นะคะ ซึ่งลำไส้ใหญ่ก็จะช่วยทำหน้าที่นี้ก็คือจะช่วยดูดซึมน้ำเกลือแร่ออกจาก กากอาหารออกจากอาหารตรงนั้นนะคะ แล้วก็เหลือเพียงแค่กากอาหารแล้วก็แล้วก็ถูกขับถ่ายออกมาทางทวารหนักนั่นก็คือขับถ่ายเป็นอุจจิของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ